สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า วันที่ 1 มกราคม 2568 นี้เขาอยู่กับใคร ให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆ ให้มีสมาธิหลับตา แล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้นพอลืมตาขึ้นมาให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไปก่อนเมื่อเลือกแล้วเราค่อยกดเล่นต่อนะ เลือกกันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะคิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันแล้วเนาะขออนุญาตเก็บแล้วเราจะไปฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่ 1 กันก่อน ของเพื่อนๆกองที่ 1 ขอดู energy เพื่อนๆก่อนนะคะ ว้าว รู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนๆนี่เป็นที่หลงไหลหมายตาหมายใจ แล้วก็มีคนมารุมจีบ รุมล้อม รุมรัก ดูเหมือนว่าคุณมีอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพไหม หรือตอนนี้กำลังคิดจะลงทุนทำอะไรอยู่หรือเปล่า ครอบครัวของคุณ คุณดูแลได้อย่างดี มีความสุข คุณเป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถ บางท่านบางรายอาจจะติดต่อสื่อสารกับสิ่งลี้ลับ หรือการคาดเดาคาดคะเนของคุณนี่แม่นยำไม่ค่อยจะผิดพลาด คุณอาจจะต้องเป็นคนที่วางแผนหรือว่า มีลูกน้องมีบริวารใช้ใครไปทำอะไรให้หรือเปล่า แต่ว่าไม่ได้ออกหน้า คือ ใช้ความคิดของคุณน่ะ แล้วคนอื่นน่ะ ก็ทำตาม ดูเหมือนว่า จะมีคนแอบดูคุณด้วยนะ แอบดูว่า เอ้ย คุณทำอะไรยังไง ก็มองว่า คุณจะทำอะไรอ่ะ สามารถทำได้ คุณมีครบองค์ แล้วคุณก็ตอนนี้อาจจะ มีเงินมีทองหรือว่า ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเกี่ยวกับการเงิน แต่ว่ามี ลูกหรือว่ามีคนจะต้องคอยดูแลเลี้ยงดูอย่างเงี้ย อาจจะเป็นลูกเล็กก็ได้นะคะ ไปไหนไปด้วยกัน คุณให้การสนับสนุนหรือให้การเลี้ยงดูคนในครอบครัวเป็นอย่างดี เดี๋ยวในอนาคตอันใกล้นี้คุณจะได้รับทรัพย์หรือว่าได้ของถูกอกถูกใจ แล้วก็อาจจะได้โอกาสดีๆ หรือ อาจจะมีใครมาขอโอกาสจากคุณ บางท่านบางรายนี่ มีเงินมีทองเข้ามาจำนวนหนึ่ง ถ้า energy ของเพื่อนๆเป็นประมาณนี้เราจะไปต่อกันนะ เราจะไปตอบคำถามตาม topic ที่ว่า วันที่ 1 มกราคม 2568 เนี่ยเขาอยู่กับใคร เราจะตอบคำถามตาม topic นะคะว่าวันที่ 1 มกราคม 2568 นี้ คนที่คุณนึกถึงถามถึงเนี่ยเขาอยู่กับใคร ดูเหมือนว่า เขาจะมีงานการทำอะไรเนี่ย รีบด่วนเร่งด่วนก็ได้บางท่านบางรายจะต้องบินด่วนนะคะ ชั่วโมงบินสูง แล้วก็ออกไปทำงาน อยากอยู่กับคนรัก ไม่ได้อยู่กับใครเลย อยากอยู่กับคนรักแต่ว่าไม่ได้อยู่ต้องออกไปพิชิตปัญหาหรือว่าจะต้องไป สวมชุดหุ้มเกราะแล้วก็ บุกป่าฝ่าดงหรือว่าไปไหนอะไปเกี่ยวกับ การงานหรือว่ามันมีอุปสรรคเข้ามาปัญหาอุปสรรค คือจะต้องไปเคลียร์ปัญหาอะไรนี่แหละ อยากไปเที่ยวไปพักผ่อนตามแหล่งน้ำธรรมชาติแต่ว่าแผนการมันล่มกลางทางอะมันจะต้องไป ทำงานก่อนหรือว่าไปต้องไปแก้ปัญหาอะไรนี่แหละก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวกับครอบครัวต้องไปเผชิญปัญหา ถ้าเกิดมองว่าเขาทำงานสมบุกสมบันเกี่ยวกับพวกทหารตำรวจหรือว่าคดีความอย่างเงี้ยมองว่า กำลังจะไปกับครอบครัวแต่ว่าไปไม่ได้ต้องมาเคลียร์เรื่องปัญหา อาจจะ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งแล้วมันขึ้นลงขึ้นศาลมันอาจจะเป็นเขาอ่ะจะต้องไปทำอ่ะ แล้วก็ปล่อยให้คนของเขา ดูแล ลูกเล็กหรือว่า คนในปกครองไป ส่วนเขาเนี่ย ไม่ได้ไป หรือไพ่อาจจะสลับกันก็ได้เขาจะต้องดูแลลูก หรือว่าคนในปกครอง แล้วคนของเขาก็ ออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ด้วยกัน อีกกรณีหนึ่งก็คือ กำลังจะได้ไปเที่ยวด้วยกันอยู่แล้วแต่ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างทางหรือว่าอาจจะมีปากเสียงกันก่อนที่จะเดินทางก็ได้ ก็เลยพูดจาโผงผางแล้วก็ มีปัญหากันเกิดขึ้นมีการฟาดกัน ขัดแย้งกันไม่ลงตัวไม่ลงรอยแล้วก็เลยแบบอย่าไปเลย เขาก็มุ่งหน้าทำงานดีกว่า มองเหมือนว่าเขาต้องไปทำคะแนนอะไร ต้องมีการทำคะแนนลงสนามอะไรเงี้ย ลงสนามแข่ง อาจจะรู้ข่าวปุ๊บปั๊บอะไรขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ ทีนี้จะถามว่าแล้วเขารู้สึกกับเพื่อนๆของเรายังไงอะไหนมาดูซิ เขารู้สึกยังไงอะเหรอรู้สึกว่าเนี้ยอยากเป็นบอดี้การ์ดให้ <laughs> อยากกางร่มหรือว่าถ้าเกิด มันเป็นตามฤดูกาลอะหนาวก็อยากอยู่ใกล้ๆเคียงข้างกันหาเสื้อให้แล้วก็ให้ความอบอุ่นหรือก็ พวกผ้าพันคอผ้าคลุมอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ อยากปรับความเข้าใจอยากพูดคุยอยากปรับจูนอยากให้มัน balance อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันลงตัว รู้สึกว่า อยากให้การช่วยเหลือเหรอหรือว่า อยากให้คุณกับเขาเนี่ย มีการสมัครสมานสามัคคีอาจจะมีการพูดคุยกันด้วยดีอ่ะแล้วก็ ช่วยเหลือกัน หรือว่าคุณกับเขาจะต้องไปช่วยใครนี่แหละ ใช่คนตกทุกข์ได้ยากไหม เขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกว่าตอนนี้คุณนิ่งเงียบไปนะ แล้วก็คุณน่ะเป็นที่หมายตาหมายใจหมายปองของคนทั่วไป ใครๆก็อยากจะได้คุณไปครอบครอง แล้วเขาก็เฝ้ามองแอบมองคุณอยู่ ตอนนี้เขาไม่รู้เลยว่าคุณคิดอะไรยังไง แล้วเขาก็แอบมองคุณอยู่ใกล้ๆ ได้แอบมองแอบส่องและแอบตาม แต่ไม่ปรากฏตัว คุณอาจจะนิ่งเงียบใส่เขาหรือเปล่า เขาก็เลยไม่กล้า หรืออีกกรณีหนึ่งเรามองว่า เขาก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดตัว ไม่กล้าเปิดเผยตัวตนของเขา เพราะอะไรวะ เพราะอะไร อ๋อ เพราะอะไร เพราะว่า มันยังไม่ถึงเวลา แล้วเขาก็ วางแผนไว้แล้วว่าภายใน3 เดือนน่ะ เขาจะมาปรากฏ เขามีการวางแผนไว้แบบดิบดี กับพวกพ้องบริวารเพื่อนฝูงอะ วางแผนเป็นขั้นเป็นตอน เดี๋ยวมันจะข้ามขั้น ก็ต้องเป็นสเต็ป เขารู้สึกว่าคุณตอนนี้ ไปทำอะไรมา ดูสวยดูหล่อดูเท่ขึ้นอะ แล้วคุณก็เป็นอะไรที่น่าศึกษาน่าค้นคว้า ถ้าเป็นหนังสือก็อยากจะศึกษาดีๆเลย แต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยที่จะศึกษาเราเนาะ เขารู้สึกกับคุณยังไง เขารู้สึกว่าคุณน่ะไปจากเขาแล้วแหละ แบบว่านี่ไงบ๊ายบายนะ เขาก็มีการร้องตะโกนว่าอย่าเพิ่งไปอย่างเงี้ย อาจจะมีการ เลิกจากกันไป มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิคุยกันก่อน แต่ก็หาได้ใส่ใจสนใจไม่ แต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขารู้แล้วแหละว่าการที่ เขาทำแบบนั้นกับคุณมันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้น ความรู้สึกความเจ็บปวดนั้น มันบอกเขาได้ดี เขารู้สึกว่าคุณนิ่งเงียบจริงๆอ่ะ คุณเงียบ คุณนิ่ง คุณสนใจเกี่ยวกับการงานการเงิน อาจจะ พา ลูกหรือว่าพา อะไรอะ คนในปกครองไปเที่ยวอะไรก็ได้นะคะ ไปทำมาหากินไป พักผ่อนตาม อะไรนะ สวนสาธารณะ ตามแถวแหล่งน้ำธรรมชาติภูเขาหรือว่า สวนดอกไม้ สวนผลไม้หรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับ ธรรมชาติเกษตรอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ รู้สึกว่าคุณสนใจเกี่ยวกับเงินทองไม่สนใจเขา ทีนี้เราจะมาถามว่าแล้วคุณรู้สึกกับเขายังไง ถ้าตรงคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ คุณรู้สึกว่า เขาเนี่ย นิ่งเงียบแบบนี้ เห็นเงียบๆแบบนี้ก็ส่องเก่งแต่นิ่งเก่ง ส่องคุณเนี่ย แล้วคุณก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยมีโอกาสดีๆ ได้รับเงินทองหรือว่าเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็เอามาปนเปื้อกับบ้านเล็กบ้านน้อยหรือว่า คนของเขาอย่างเงี้ย ก็ยังชอบเรื่องอย่างว่าอยู่ยังตัดไม่ได้ อาจจะอยากให้เขาเนี่ย สนใจเกี่ยวกับธรรมะบ้าง ไม่ใช่แบบไปหลงไหลเกี่ยวกับโลกีหรือว่าอะไรที่มันไปในทางเสื่อม ทางที่ ไม่ดี แล้วก็ เขาเนี่ยมองหาหนทางหรือว่าทำนู่นทำนี่ มีความสุขกับ คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่กับคุณเนี่ยทิ้งเทไปไม่สนใจ ปล่อยให้คุณน่ะยังคง นึกถึงวันเวลาเก่าๆ ส่วนเขานี่ก็ไปโอ้โหมีความสุข แล้วก็มันนิ่งใส่กับเรา แต่ว่า ไปให้ความชัดเจนกับคนอื่น ไป entertain ให้กับคนอื่นนี้ ทีนี้เราจะมาฟังข้อความที่เขาส่งถึงเพื่อนๆกันนะคะ เขาบอกว่ากลั่นแกล้ง ใครกลั่นแกล้งคุณ คุณหาเวลาว่างพักผ่อน คุณก็ยัง อ่านหนังสือหรือว่าทบทวนนู่นนี่นั่น เอาอันนู้นอันนี้มาดูเนาะ คุณเครียดเรื่องอะไร อยากให้คุณเนี่ยมีความสุข อยากให้การช่วยเหลือ หรือว่าเขาขอความช่วยเหลือจากคุณก็ได้ เขาเป็นห่วงเรื่อง การเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล อาจจะแบบว่า อุณหภูมิหรือว่าอากาศเปลี่ยนนี้ก็ได้นะคะ ความสำเร็จ กำลังทำอะไรให้สำเร็จบนบานศาลกล่าวจะประคุณโน่นนี่นั่น คุณใส หวาดกลัวอย่าไปกลัวค่ะเพื่อนๆอย่าไปกลัวนะ ทำบุญไหว้พระสวดมนต์แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเรากินน้ำมนต์อาบน้ำมนต์ก็ได้ถ้าเกิดท่านใดบอกว่าโอ้ยงมงายขออภัยนะคะ ทีนี้เราจะมาฟัง Romance Angel กันว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ยไหนมาดูซิ Romance Angel บอกว่าคุณกำลังนึกถึงวันเวลาเก่าๆที่มันบั่นทอนจิตใจเราใช่หรือเปล่าอาจจะมีพวก ความรักของคุณเนี่ยมันไม่ราบรื่นเพราะมีพวกเด็กๆเข้ามาแทรกไหมคือต้องห่วงใยความรู้สึกของเด็กๆไปก่อน ตอนนี้มีคนมาจีบคุณก็จริงแต่ว่าอย่าเพิ่ง say yes หรือ say no นะคะเพราะว่าการตัดสินใจที่รวดเร็วอาจจะทำให้เราผิดพลาดได้ ควรใช้เวลาสักระยะหนึ่งเพื่อดูลาดเลาไปก่อน แล้วก็ ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาจีบเองมาอ่อยมาเฟิดมาอ้อยก็ได้เพราะคุณน่ารักสมควรได้รับความรักที่ดีๆดังนั้นรอไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจนะคะ ทีนี้จะมาฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไป แต่ถ้าเกิดท่านใดถ้ารู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์ potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเราส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องได้ไหมคะกดให้เราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันเวลาที่เรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ให้เราทำนายดวงให้ฟรี ถ้าท่านใดอยากฟังหัวข้ออะไรก็เม้นใต้คลิปได้นะคะ oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่า เพื่อนๆครับปล่อยไปตามน้ำอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้รับ ผลกระทบที่ไม่ดีดังนั้นถ้าเกิดเราพูดเราเตือนแล้วไม่ฟังก็ปล่อยไปเลยแล้วเดี๋ยวคุณจะ อยู่แบบชิลๆแล้วก็จะได้รับตำแหน่งนี้โอ้โหรู้อย่างเงี้ยเชื่อคุณก็ดีแล้วประมาณนี้ค่ะ เอาละก็การ์ดอยากบอกอยากสื่อสารว่า คุณมีโอกาสดีๆแล้วก็โอกาสดีมาถึงคุณแล้วรีบฉวยโอกาสนี้ไว้ซะถ้าไม่ฉวยไว้ตอนนี้แล้วไปฉวยไว้ตอนไหนล่ะเพราะว่าโอกาสดีๆไม่ได้มาถึงเราบ่อยๆนะคะ ทีนี้จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าอย่าล่าช้าทำอะไรก็ทำให้มันรวดเร็วแล้วก็คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีๆอาจจะมีการงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ปรับปรุงปรุงแต่งนิดหน่อยเดี๋ยวคุณก็ได้รับ ความสำเร็จเองรีบๆทำเข้าจะได้ประสบความสำเร็จเร็วๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดเผยแสดงให้เห็นว่าผลงานของคุณเนี่ย คุณเป็นคนทำ คนอื่นจะได้รับรู้ไอ้พวกที่ชอบขโมยหรือว่าพวกชอบเคลมอย่างนี้นะเดี๋ยวมันจะเงิบไปเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวจะได้มีภารกิจที่ต้องไปปฏิบัติแล้วก็ไปพักผ่อนในตัวด้วยก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ทีนี้จะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรธาตุอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย ก็ทิ้งไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะ จะมีราศีพฤศจิก ราศีมีน ราศีตุลแล้วก็ราศี เมถุน ขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่1ไว้แค่นี้เราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่2กัน ขออนุญาตเก็บของเพื่อนๆกองที่2ขอดู energy เพื่อนๆก่อนนะคะ รู้สึกว่าเดี๋ยวบางท่านบางรายเนี่ยจะได้มีการยกย้ายภายใน 1-3 เดือนเนี้ย หรือไม่ก็อาจจะย้ายที่ทำงาน หรือว่าย้ายที่อยู่อาศัย หรืออาจจะ จัดบ้านจัดโต๊ะ หรือว่าทำความสะอาด หรือว่าอะไร ที่มันไม่ดีเราจะทิ้งไป แล้วก็ช่วงนี้จะมีการเคลื่อนย้าย ต้องเดินทาง รู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใจคอเป็นประเภทที่ว่าเวลาดีก็ดีใจหาย แต่ถ้าเกิดร้ายนี่ก็ไม่ธรรมดา เป็นคนที่รักใครรักจริง แล้วก็รักความก้าวหน้า ส่วนใหญ่จะทำธุรกิจการงานเกี่ยวกับความก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าธุรกิจการงานของคุณจะอยู่ในช่วงที่ก้าวไปข้างหน้า แล้วคุณก็ไม่ชอบหยุดอยู่นิ่ง ชอบทำธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทาง หรือไม่ก็ไม่ชอบทำเกี่ยวกับออฟฟิศอะชอบออกนอกสถานที่รักอิสระรักความก้าวหน้า ชอบงานท้าทายแบบเนี้ย บางท่านบางรายมองว่าคุณ ผสมอาหารหรือว่ายังไงอะเกี่ยวกับพวกเครื่องดื่มของเหลวเนี่ย ดี รสชาติดี แล้วคุณก็เป็นคนที่หาเงินเก่ง แล้วก็ใช้จ่ายเงินเป็น คุณเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารี รักเพื่อนรักฝูง ชอบทำบุญทำทาน แต่ว่าการให้ของคุณเนี่ยมีการยับยั้งชั่งใจหรือว่าให้ด้วยความยุติธรรมก็ได้ แล้วคุณก็จะช่วยเขา ถ้าเกิดคุณเห็นคนเดือดร้อนอ่ะ คุณจะช่วยเขา แต่ต้องเดือดร้อนจริงๆนะ ถ้าเกิดแบบว่าเฮ้ยมองแบบพิจารณาแล้วคนนี้ มองจะมาหลอกเงี้ย คุณก็ไม่ช่วยหลอกงี้ ก็ คือคุณก็จะดูคนออกอ่ะ ไม่ใช่ว่า ช่วยเขาไปแล้วตัวเองเดือดร้อนอะไรอย่างงี้ คุณก็ไม่ทำ ส่วนในเรื่องของความรักคุณกับเขาเนี่ยได้มาพบเจอกันโดยการที่สวรรค์เบื้องบนหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยนำพาพวกคุณได้มาพบเจอกัน แต่ว่าคุณไปดีลกับคนที่เขาออกแนวเจ้าชู้ แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น ขจัดปัดเป่าปัญหาให้กับคนอื่น แต่ว่ากับคุณเนี่ยไม่เคยที่จะ ให้ความชัดเจนหรือว่าคือเป็นอันดับสุดท้ายที่เขาจะช่วยหรือว่าอาจจะไม่ช่วยก็ได้นะ ทำนิ่งๆเงียบๆแล้วไป เป็นแบบ friendly กับคนอื่นน่ะ แล้วคุณกับเขาก็ความรักความสัมพันธ์จบอาจจะจับโป๊ะแตกกันได้ก็ได้ ก็เลยจบ shutdown ไปสวิตช์แบบเลิกคือเลิกอะแล้วก็ออกมาจากชีวิตกัน ถ้า energy ของเพื่อนๆเป็นประมาณนี้เราจะไปต่อกัน เราจะไปตอบคำถามตาม topic ที่ว่า วันที่ 1 มกราคม 2568 เนี่ยเขาอยู่กับใคร เราจะตอบคำถามตาม topic นะคะว่าวันที่ 1 มกราคม 2568 เนี่ยเขาจะอยู่กับใคร โอเค เดี๋ยวขอเปิดไพ่ให้หมดก่อนนะคะ รู้สึกว่าจะมีการเดินทางไปหาใคร ไปหาบุตรหลานเหรอ บุตรหลานลูก อยู่กับใคร รู้สึกว่าจะเทคิวให้กับเด็กๆ อยู่กับคนที่อายุอ่อนกว่า มี energy ที่ดีที่สดใส อยู่กับคนเก่า รู้สึกจะขึ้นไพ่เกี่ยวกับเด็กกับลูกลูกหลานอะไรอย่างนี้ แต่เขามีการแอบไปดูคนที่เขารักแบบเงียบๆ ติดตามไปแบบเงียบๆ แล้วก็มีการติดต่อสื่อสารกัน อาจจะเป็นสื่อโซเชียลออนไลน์ หรือว่าทางโทรศัพท์ก็ได้ หรือว่าทางแบบ ที่ไม่ได้เจอหน้ากัน มีการแอบตามเขาไป แบบกระชั้นชิด ถ้าเกิดคนคนนี้ไปไหนเขาก็จะไป วุบวับวับได้วับเลย หรือไม่ก็ เอ้ย เดี๋ยวก่อนเว้ย งานเงินหรืออะไรก็แล้วแต่กำลังเฮฮาอยู่กับพวกพ้องบริวารเพื่อนฝูงอยู่แบบเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเว้ยเดี๋ยวก่อนหยุดไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมานะหรือไม่ก็เอ้ยไปแล้วนะอะไรเงี้ยไปตาม คนที่ข้าพเจ้ารักก่อนประมาณนี้ค่ะ ทีนี้จะมาถามให้ว่าแล้ว เขารู้สึกกับคุณยังไง รู้สึกว่าอุ๊ยทะเลาะกับตัวเองเสร็จแล้วจากเมื่อก่อนนี้ที่ว่าเอาไงดีว่าเอาไงดีว่าอย่างเงี้ยนะ อยากมาหาเลย อยากมาหาแล้วก็รู้สึกว่าคุณน่ะ ตอนเนี้ย เจ้าชู้นะว่ามีใครเข้ามาในชีวิตเยอะ แล้วคุณก็ทำให้เขาเครียด กังวล คุณสับขาหลอกเขาหรือเปล่า เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย ไปแล้วไปจากเขาแล้ว เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า แล้วก็ทิ้งให้เขาเศร้าสร้อยเสียใจ เขารู้สึกว่า อยากมีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมอ่ะวนกลับมาแล้วก็ยังคิดถึงอยู่ ยังอยากที่จะให้คุยให้เคลียร์ให้จบแล้วค่อยไปอะไรประมาณนี้ ทีนี้มาถามว่าแล้วคุณรู้สึกกับเขายังไง คุณรู้สึกว่าเขาอะ ปิดหูปิดตาคุณหรือว่า ขังคุณไว้ก็ได้ ไม่ให้คุณเนี่ยออกไปพบเจอใครเลย แล้วก็ไม่ให้ไปมองใคร แล้วก็ไม่ให้ใครมองคุณ แล้วก็แต่เขาเนี่ยมีการนิ่งเงียบ ไม่สนใจคุณก็ได้แบบเอ้ย ห่วงก้างกักไว้ขังไว้อย่างนี้ แต่ว่า กับเขานี่ไปไหนก็ได้ แต่กับคุณเนี่ยไปไม่ได้เลย อึดอัดนะ จะบอกให้อะไรประมาณนี้ คุณรู้สึกอึดอัดอะที่เขาทำแบบนี้กับคุณนะ คุณรู้สึกเครียดกังวลแล้วก็หวาดกลัวหวาดระแวงกลางค่ำกลางคืนแทนที่ตูจะได้นอนก็ไม่ได้นอนเลยมีเรื่องเครียดเข้ามา แล้วเขาก็เป็นคนที่พูดจาแบบแรงๆหรืออาจจะ ชอบดุใส่คุณก็ได้ ชอบพูดเสียงไม่ดีเลยชอบพูดน้ำเสียงดุดุดันไม่เกรงใจกูอะไรประมาณนี้ คุณรู้สึกกับเขายังไง คุณรู้สึกว่า เขามีใจให้ใครเนี่ย ที่ไม่ใช่คุณ คุณรู้สึกว่าเขากำลังเดินทางไปหา คนที่เขารักไม่ใช่เราคุณรู้สึกว่า ทำไมจะต้องมาเกิดเรื่องแบบนี้ด้วยที่กับฉันเนี่ย ทำมันหน้ามันโหนกมั่นใจแถมพูดจาไม่ดีใส่ฉันส่วนกับคนอื่นนี่โอ้โห เปรได้เปรเอาใจใส่เป็นอย่างดี กับฉันนี่ทำเป็นแบบลิงหลอกเจ้านะหรือว่ายังไง ทำให้ฉันเครียดซีเรียสมีความกังวลจะไปไหนก็ไม่ได้ไปแถมยังต้องถูกกักขังหรือว่า ทำเป็นมองไม่เห็นฉันไม่เห็นศีรษะฉันอย่างนี้แต่กับคนอื่นนี่ สุด ให้ใจแบบสุดเปรแบบสุด คือ ยังไงอะ กับคุณเนี่ยไม่เคยได้แบบนั้นเลยแบบนั้นเอาเข้าไปที่กับฉันนี่อะไรก็ไม่รู้ ทีนี้เราจะมาฟังข้อความที่เขาส่งถึงเพื่อนๆกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง สมาธินั่งสมาธิ สวดมนต์วิปัสสนากรรมฐาน คุมขังเขาเครียดอะ อยากได้ไอเดียดีๆ เตรียมพร้อมเตรียมตัวเขาจะลงสนามแข่ง โลกส่วนตัวเขาบอกว่าคุณไม่สนใจเขาต่างฝ่ายต่างหันหลังให้แก่กันและกัน รู้สึกว่าเดียวดายโดดเดี่ยวเดียวดาย สองจิตสองใจเลือกไม่ถูกเลือกไม่ได้เอายังไง อยากไปพักผ่อน ฝันร้าย ถ้าเกิดฝันร้ายก็อยากให้ฝันดีเขาก็อยากบอกว่าเขาไม่ค่อยดีเลยตอนนี้ฝันร้าย เงินออมเก็บออมเก็บหอมรอมริบ อยากให้เก็บเงินเก็บทอง ทีนี้เราฟัง โรแมนเจอร์กันว่าแล้วจะเป็นยังไงกันต่อไปโรแมนเจอร์บอกว่าคุณกับเขาเคยเป็นคู่รักกันตั้งแต่ชาติปางก่อนเลย นั่นแน่คุณกำลังอ้อนวอนภาวนาขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้พบเจอคนรักที่ถูกเป๊กถูกอกถูกใจใช่ไหมแต่ว่าให้ทำใจไว้หน่อยนะคะเพราะว่าคู่ soulmate ของคุณเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า กลับกันน่ะตั้งเป๊กไว้แบบเนี้ยไม่ใช่เลย จะได้อีกอย่างหนึ่ง <laughs> มันจะหักมุมอะค่ะ ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่า เดี๋ยวคนรักเก่าในอดีตเนี่ยนะคะจะหวนกลับคืนมา ถ้าเกิดเรา พูดจากันตรงๆว่าต้องการอะไรยังไงไปต่อหรือพอแค่นี้หรือว่าจะหยุดที่ความสัมพันธ์เพื่อนนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คอยช่วยเหลือกันอะไรอย่างงี้ก็มันจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าที่เราจะมาเงียบอึมครึมกันแบบนี้นะคะเพราะมันก็ไม่เกิดผลดีอะไรเลย ดังนั้นอยากให้พูดคุยกันแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าแล้วยุ่งอะไรด้วยก็ต้องขออภัยนะคะเราอ่านไพ่เป็น guideline ให้เฉยๆทีนี้เราจะมาฟัง oracle card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้ว เครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปแต่ถ้าเกิดท่านใดถ้ารู้สึกว่าอุ้ยตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์potpourri tarot ขอเป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเราส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลย ขอร้องนะคะกดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกันและเวลาที่เรา stream หรือไลฟ์สดก็จะได้ให้เราทำนายดวงให้ฟรีถ้าเกิดท่านใดอยากฟังหัวข้ออะไรก็เม้นใต้คลิปได้นะคะ oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่าเพื่อนๆคะรวบรวมความกล้าแล้วก็ let's go ไปได้เลยไม่มีอะไรที่เพื่อนๆทำไม่ได้ค่ะเรียกความกล้าในตัวเราออกมา oracle card อยากบอกอยากสื่อสารว่าสุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไมคือมีความสุขได้แล้วกับชีวิต enjoy กับชีวิตของคุณได้แล้วนะคะทีนี้จะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันว่าท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอยากสื่อสารว่าที่ผ่านมารู้ว่าคุณต้องรับภาระอันหนักอึ้งแต่ตอนนี้ คุณน่ะได้รับ ชัยชนะแล้วก็ได้รับโอกาสได้รับพรที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็คือคุณผ่านบททดสอบแล้วดีใจด้วยนะคะคือมันจะได้อะไรที่ดีๆตอบแทนแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าคิดในแง่ดีคิดในแง่บวกแล้วก็ ใช้ energy ที่ดีที่สดใสใช้กฎแรงดึงดูดดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวคุณจะได้รับการอุปถัมภ์การเลี้ยงดูดูแลเอาใจใส่ค่ะ ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรท่านอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งไป ให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะจะมีราศี ตุลราศีกันราศีมังกรแล้วก็ราศีพฤศจิกขอจบการทำนายไว้แค่นี้นะคะคลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมค่ะย้ำนะคะเป็นการทำนายดวงโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งถ้าตรงไปว่าพลังงานเราจนถึงกันสื่อถึงกัน ส่วนท่านใดที่ฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปเก็บแต่สิ่งที่ดีๆอะไรไม่ดีไม่เก็บนะคะสำหรับผู้ที่พบเห็นคลิปนี้โดยเฉพาะ FC ของเราขอให้มีความสุขสำเร็จสดใสรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านเลยขอจบการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ